สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ กลุ่มนักรบด่านเถื่อน แล้วก็ ผู้รักความยุติธรรมนะครับ วันนี้ ขอรายงานให้พวกเราได้ทราบนะครับ เรื่องที่ผ่านมาที่ผมโดนทำร้ายร่างกาย ผมก็ไปแจ้งความไว้แล้ว วันนี้ก็จะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ลงหมายเลขคดีให้ผมครับ ผมก็เลย จะไปติดตามนะครับ วันนี้ขอหมายเลขคดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรไปจัดการให้แล้ว เพราะว่า รอใบตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็รอผลการตรวจจากโรงพยาบาล วันนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปที่สภ.โพตาก ทีนี้ผมก็เลยไลฟ์สดให้พี่น้องเราได้รับทราบ ความเคลื่อนไหวนะครับ ผมไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็ ทำหนังสือถึงปปช.นะครับปลัด ที่อส.ลุงน้องท่านมาทำร้ายร่างกายผมนะครับ ก็รู้ชื่อนะครับ รู้ชื่อแล้วรู้ชื่อ แล้วก็แจ้งความไปตามนั้นทำร้ายร่างกาย แล้วก็เดี๋ยวสวัสดีครับพี่วินัย แล้วก็ พี่วินัยก็สั่งก็พร้อมที่จะมา ร่วมกับผมในนี้ผมก็บอกพี่วินัยว่าไม่เป็นไร ถ้าไม่ เหลือบากกว่าแรงหรือว่าไม่ เราต้องรวมพลังกันอย่างเงี้ย ก็ผมจะลองขอไป แต่ทีนี้ว่าท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านผู้กำกับนะครับด้วยความเคารพท่านก็ มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ คุยกับผมดีนะครับ คุยคือ แกก็ขอร้องไว้ว่าไม่อยากให้ไปไลฟ์สดที่โรงพักหรือที่อำเภอ ผมก็ให้เกียรติท่านนะครับ เพราะว่าท่านไม่มีอะไรกับผมเลย ท่านก็ให้ความร่วมมือคือแต่ว่า ผมถือว่าปลัดป้องกัน นายนั้น เราคุยกันแล้วนะครับ แต่ท่านปล่อยให้ลูกน้องท่านมาทำร้ายผม ก็ถือว่าท่าน คุมลูกน้องท่านไม่อยู่อ่ะ นะลูกน้องท่านจะช่วยลูกน้องแค่ไหนผมไม่รู้นะครับ ผมทำหนังสือถึงนายอำเภอแล้วครับ วันนี้ผมจะไปยื่นกับนายอำเภอ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่านะครับ ตาม เป็นวันของเขาอ่ะ ก็จะได้เจอกันพร้อมหน้านะครับ วันนี้ก็ชวน FC เพื่อนๆผม ก็หลายคนนะครับ ที่จะไปแล้วก็ไปเป็นพยานที่ว่าเห็นเขาทำร้ายผมยังไง ก็เจ้าหน้าที่ขอว่าให้มีพยานมีอะไรนะครับ จะได้มัดตัว ผมก็เลยเพื่อนๆก็เลยพา ผมจะพาเพื่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วผมจะไปกันนะครับ สักพักหนึ่งไปแต่ไปเนี่ยผมไม่ได้ว่า ไปถ่ายทอดสดนะครับ แต่ผมแจ้งไว้ก่อน เพราะว่าท่านนายอำเภอก็คุยกับผมดี ก็ไม่อยากให้เป็นข่าวโด่งดังนะครับ เพราะว่าลูกน้อง ผมมองว่าท่านเป็นอสนะครับ ด้วยความเคารพนะครับอสทุกท่าน ท่านเป็นคนดีปฏิบัติหน้าที่ดีท่านทำไปครับ แต่ไม่ใช่ถ้าท่านมีความอดทนอดกลั้นแค่นี้ ประชาชนไปถ่ายทอดสดท่านนิดนึง ก็พวกเราเป็นประชาชนนะครับมีสิทธิ์ที่จะไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ทุกหน่วยงานนะครับพวกเราเป็น นะครับข้าราชการอ่ะ ผมฝากไว้หน่อยว่าพวกท่านคือเป็นข้ารับใช้ของประชาชนนะครับข้าราชการพวกท่านท่องให้จำขึ้นใจประชาชนไม่อยากไปทะเลาะกับพวกท่านนะครับ แต่พวกท่านต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับ มีการฝึกอบรมนะครับก่อนที่จะมาเป็นข้าราชการก่อนที่จะมาเป็นจุดอาสาสมัครหรือเป็นอะไรก็ช่างนะครับท่านมีจิตใจที่อยากจะเข้าไปเป็นอาสาแล้วพวกท่านต้องมีความมั่นใจแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นสูงอะครับผมไม่ได้ไปหาเรื่องท่านนะครับบางคนสมองอะผมไม่เข้าใจอะหาว่าผมไปก่อกวน มึงบ้าเปล่ากูไปก่อกวนมึงได้ยังไงนะครับน้องเขาร้องขอมาเรื่องนั้น ว่าเขาถูกตรวจฉี่โดยไม่เป็นธรรมผมก็ไปดูอ่ะกลุ่มนักรบเรา ก็ไปดูอะครับ แต่ทำไม ท่านถึงไม่พอใจผมมาทำร้ายร่างกายผมอ่ะมันไม่ใช่ครับพวกคุณเป็นอะไรเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ มาเฟียเหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ มันมาทำร้ายผมได้ยังไงอ่ะ คุณจงภูมิใจไว้เถอะว่ามีคนอย่างผมอยู่ที่เนี่ย นะครับ ผมสามารถที่ว่า เข้าไปดูแลพี่น้องที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับกลุ่ม ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยพวกเราตามหาความยุติธรรมหาความถูกต้องให้สังคมดีขึ้นเพื่อลูกหลานเราจะได้อยู่ดีหรือไม่ถูกเจ้าหน้าที่กระทำ กับพวกเรานะครับแต่พวกท่านกลับมองว่าผมเนี่ย ไปหาเรื่องไปก่อกวน บ้าหรือเปล่า เฮ้ยสมองส่วนไหนคิดวะนะ เข้าใจตรงกันนะครับพี่น้องวันนี้ผมจะเดินทางไปที่สภ.โพตากก็ อีกสักพักหนึ่งกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ใคร FC ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ให้กำลังใจก็มานะครับเชิญได้ มาเจอกัน แต่ใครติดธุระก็ไม่ว่ากันอันนี้มันเป็นการเสียสละ วันนี้ผมก็ไม่ไปทำงานนะครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็จะไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วครับเอกสารผมก็คือ ทำหนังสือนะครับ1ฉบับถึงปปช.นะครับให้ปปช. เขาเรียกไงอะ ทำเรื่องลงมาตรวจสอบท่านปลัดท่านนี้นะครับ แต่นายอำเภอก็ท่านก็ไม่เกี่ยวอะ ท่านอสท่านใดนะครับที่ไม่เกี่ยวข้อง ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางครั้งผมอาจจะพูด มีความพาดพิงไปถึงพวกท่านนะครับ ด้วยความเคารพเราอยู่ด้วยกันนะครับท่านทำถูกท่านทำไปครับ สวัสดีครับพี่เพ็งทองนะครับ ท่านทำถูกต้องท่านทำไปเถอะครับผมให้กำลังใจพวกท่านอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีพวกท่านบ้านเมืองจะสงบไปได้ยังไงแต่มันมี กลุ่มบางคนบางกลุ่มที่ว่า เดือดร้อนแทนนายนะครับผมไปไลฟ์สดคือผมไปไลฟ์สดเจ้านายเขาไม่พอใจผมมาแหละพูดตรงๆอ่ะผมไม่มีศัตรูอะครับ น้องๆมาให้กำลังใจผมเยอะอ่ะที่บ้านอ่ะนะ แต่มีบางคนที่เข้าใจคลาดเคลื่อนอาจจะเป็น เสียผลประโยชน์ก็อาจจะไม่พอใจผมบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วแต่อันนี้มันเป็นความคิดของพวกท่านสวัสดีครับโลมาเร่งร้อนนะครับ อ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะครับดอนทอย คนนะครับ เข้าใจตรงกันพี่จิตติสิงห์คู่ พี่วินัยจำพรโดยเฉพาะพี่ใหญ่เรา ก็ไม่เคยทอดทิ้งน้องๆนะครับไม่เคยทอดทิ้งน้องๆพิศวาส รอขาวชยุทธชยุนปะสยุน ขออภัยที่ อ่าน ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อย เก่ง เอาพูดมากเบื่อ มีอะไรคืบหน้าไหมครับ มีอะไรสงสัยถามผมไหมครับถามได้นะ เดี๋ยวผมจะไปที่สภ.แล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงนายอำเภอให้ จัดการเรื่องวินัยกับอส.คือผมอยากให้อส.ชุดนี้ออกอะครับ เฉาก๊วย น้องชายเป็นไงสบายดีอส.ชุดนี้น่าจะให้ออกอะครับเพราะว่าเป็นผมมองว่าเป็นบุคคลที่ น่ากลัวและอันตรายกับประชาชนนะครับ ให้เขาอยู่จุดนี้เขาไม่มีความอดทนไม่มีความอดกลั้นต่อแรงเสียดทานของประชาชนที่เข้าไปตรวจสอบหรือเข้าไปดูการทำงานของพวกท่านเนี่ย ท่านออกไปเถอะครับนะเดี๋ยวผมคุยกับท่านนายอำเภอเพราะท่านนายอำเภอเนี่ยถ้าปลาเน่า ท่านคงไม่เอาไว้อะครับ คือถ้าเอาไว้มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้านายอ่ะคือผมมองงั้นนะ น่าจะสร้างความเดือดร้อนให้เจ้านายอ่ะคือเจ้านายท่านก็อยู่ของท่านดีๆอ่ะ แต่ลูกน้องเนี่ยอาจจะทำสวัสดีครับคุณนุชา เห็นกันอยู่เรื่อย สวัสดีทุกท่านเลย สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอะครับ ก็จัดการไปนะครับถ้าอส.ชุดนี้ออก ผมถึงจะหยุดยุติครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เตรียมพร้อมช่วยเหลือผมทุกเรื่องว่าจะเอาอส.ชุดนี้ออกนะครับตอนนี้วันนี้เบาๆก่อนครับ ยื่นหนังสือถึงนายอำเภอครับผมทำหนังสือหมดแล้วหนังสือผมยื่นถึงนายอำเภอวันนี้ท่านนายอำเภอก็คงจะตกใจหน่อยเพราะว่า แกก็ไม่รู้ว่าผมจะใช้บริการแกวันนี้นะครับถ้าแกดูอยู่นะครับแชร์ช่วยแชร์สวัสดีครับพี่ธีระพิเศษนะครับ พี่พิเศษ ทุกท่านเลยธนพลไม่ได้นิ่งนอนใจวันนี้ดำเนินการคือเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็เลยนิ่งๆ ผมก็พักผ่อนบางทีก็ทำงานก็แก๊กก็แก๊กผมก็อยู่กลุ่มจักสานครับอยู่กลุ่มจักสาน นะครับผมก็เนี่ยไม่ไผ่นะครับไม้ไผ่ที่ผมให้ดูนะครับนี่บ้านผมนี่รีสอร์ทผมนะครับนี่รีสอร์ทผม นะมี2ชั้นนะครับรีสอร์ทผมในข้างบนนะ รีสอร์ทที่ผมอยู่นะครับ อีกหน่อยอาจจะเป็น <laughs> ขอบคุณครับพี่ธีระ เดี๋ยวผมจะกินข้าวแล้วผมจะเดินทางไปที่สภ.โพตากนะครับวันนี้เจอกันพนักงานสอบสวนก็ให้เบอร์โทรผมมาแล้วก็เดี๋ยวโทรนัดแกก็ทำเรื่องให้ผมทุกอย่างแต่ผู้กำกับผมไม่อยากรบกวนท่านผมเกรงใจท่าน ท่านก็มีความเกรงใจให้ผมอยู่ผมก็เลย รู้สึกว่าถ้าคนเราถ้ามีความดีต่อกันเราก็มีความเกรงใจท่านขอมาเราก็ให้เพราะว่า ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านบอกว่าธนาพล ไม่ต้องไลฟ์สดดีกว่าเพราะว่า ไม่อยากออกกล้องไม่อยากเป็นข่าวก็ไม่เป็นไรคือเราไลฟ์สดที่นี่ที่บ้านผมเสร็จเรียบร้อยถ้าผมปิดไลฟ์สดแล้วผมไปที่นู่นเย็นอาจจะมีความคืบหน้า มาคุยให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องนักรบเถื่อนพวกเราได้ฟังกันนะครับ อ๋อครับน่าอยู่พี่ธีระ ว่างๆมาเที่ยววันผมนะ เที่ยววันผมวันที่10กับ11นะครับแจ้งให้นักรบ รับทราบด้วย คดีหนองคายที่ศรีเชียงใหม่ผมกับป๋าเกรียงไกรนะครับ วันที่10นัด ศาลนัด โจทย์นะครับฝ่ายตำรวจเราก็จะไปฟังนะครับแล้วก็ฝ่ายผมก็จะไปให้การ สืบ จำเลยวันที่11นะครับต่อกันเลย10 11กันยายนนะครับ วันนี้วันที่10สิงหาคมนะครับตรงวันที่10สิงหาคมวันนี้นะครับผมพูดถึงวันนี้ ครับอาสาบางทีบางคนนะครับผมเข้าใจบางคนก็เดือดร้อนแทนเจ้านายนะครับแต่เขาคงไม่นึกว่าเจ้านายเขาคงไม่ปกป้องเขาอะนะเป็นผมผมก็ไม่เอานะครับ ผมมีคนใช้อยู่2คนน่ะ คนใช้สร้างความเดือดร้อนให้ผมอะผมก็ไล่มันออกนะครับ ไม่มีใครเอาไว้ครับ เพราะเรื่องมันจะบานปลายนะครับเรื่องนี้ถ้าท่านนายอำเภอไม่ดำเนินการ ก็ถึงจังหวัดนะครับเรื่องนี้ก็จะถึงจังหวัดร้องถึงผู้ว่านะครับเราก็ต้องทำตามขั้นตอนนะครับแล้ววันที่ถึงผู้ว่านั่นแหละครับ นักรบรวมตัวได้เลยวันนั้นเดี๋ยวผมจะ ขอความกรุณาจากทุกท่านเลยที่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีอะไรเราก็เมื่อชาติต้องการ ดูความเคารพอาสาทุกท่านท่านทำงานไปครับท่านทำดีท่านทำถูกต้องผมสนับสนุนพวกท่านนะครับ ที่ผมเคยกล่าวอะไรกับพวกท่านไว้ไม่ดีผมก็ขอโทษนะครับลูกผู้ชายผมขอโทษได้แต่ว่าการกระทำของท่านกับผมผมว่า รุนแรงไปหน่อยแล้วก็ค่อนข้างจะอะไรนะเขาเรียกอุกอาจในที่คนเยอะๆในงานนะครับ กล้าต่อยผม ต่อยต่อหน้าดิโอ้มาท้ากันตัวต่อตัวดิผมไม่เอาเรื่องด้วยนะครับ ลูกผู้ชายไม่ต้องมีอาวุธอะต่อยกันเนี่ยตัวตัวนะนี่ไม่ใช่นักเลงนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณข้องใจอะไรกับผมเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าผมอะ นี่มาต่อยข้างหลังอะนะ ใครเนี่ย นักรบหัวดอเนี่ยคือใครเนี่ยใครเห็บหมาป่ะ อ๋ออันนี้ อะไรนะคุณไม่ชอบผมคุณก็ไม่ต้องเข้ามาดูครับนะนักรบหัวดอมใครเนี่ย ประคองนุ่นคำอะไรเนี่ยครับ อ๋ออนุชานะครับครับผมก็ติดตามท่านอยู่นะ อนุชา ครับครับครับพี่ธีระโอเค เราก็ประกอบอาชีพสุจริตแล้วกันเนาะผมก็หาเช้ากินค่ำผมไม่มีอะไร ครับสวัสดีครับคุณชาว เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนดีกว่า พูดมากเดี๋ยวเห็บหมาถ้าไม่ชอบผมก็ไม่ต้องเข้ามาดูอะครับ ครับใช่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมไม่ได้ด่าใครนะครับ ผมก็ ทำตามกฎหมายอะดำเนิน คดีหรือดำเนินตามกฎหมายที่ผมต้องใช้สิทธิ์ของผมอะนะ มีเห็บหมาเห็บหมา พวกนี้พวกเสียผลประโยชน์หรือไม่ก็ มันไม่รู้ว่ากระทบหรือเปล่าเอาช่วยถีบอกให้หน่อยดิ <laughs> เห็บหมาเห็บหมาครับเห็บหมา มันก็เป็นแค่เห็บหมาครับ เห็บหมาช่างมันมันก็ช่างมันเถอะมันมีความสุข ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกครับเห็บหมา เดี๋ยว ก็ไปที่สภ.ครับวันนี้ โอเคผมไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวเบื่อไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ช่วยแชร์ครับช่วยแชร์